ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจ พวกมันเป็นที่รู้จักจากลักษณะเฉพาะ พฤติกรรม และการปรับตัวที่ทำให้พวกมันเจริญเติบโต ในระบบนิเวศต่างๆ ทั่วแอฟริกา และบางส่วนของเอเชีย ไฮยีน่ามีสี่สายพันธุ์ ดังนี้ ไฮยีน่าลายจุด ไฮยีน่าสีน้ำตาล ไฮยีน่าลายแถบ และไฮยีน่าอาร์ดวูล์ฟ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับไฮยีน่า
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ไฮยีน่าลายจุด ไฮยีน่าลายจุด เป็นสายพันธุ์ไฮยีน่าที่เป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากที่สุด พบได้ในแอฟริกาตอนใต้ ทะเลทรายซาฮารา และเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาไฮยีน่าทั้งหมด พวกมันมีโครงสร้างที่ทรงพลัง พร้อมส่วนหน้าที่แข็งแกร่งกว่า และใหญ่กว่าส่วนหลัง ทำให้พวกมันมีส่วนหลังที่ลาดเอียงอย่างโดดเด่น ไฮยีน่าเป็นสัตว์สังคมสูง โดยอาศัยอยู่เป็นกลุ่มที่นำโดยตัวเมียที่โดดเด่น ที่เรียกว่าจ่าฝูง ขนาดของกลุ่มอาจแตกต่างกัน ตั้งแต่ไม่กี่ตัว ไปจนถึงสมาชิกมากกว่า แปดสิบ ตัว ไฮยีน่าเป็นสัตว์นักล่า และสัตว์กินเนื้อ ที่มีทักษะ มีขากรรไกรและฟันที่แข็งแรง ซึ่งเหมาะสำหรับการบดกระดูก พวกเขามีชื่อเสียงจากการเปล่งเสียง ซึ่งสามารถใช้เป็นทั้งการสื่อสาร และการข่มขู่ ไฮยีน่าสีน้ำตาล ไฮยีน่าสีน้ำตาล พบได้ในแอฟริกาตอนใต้ และเป็นไฮยีน่าสายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสอง พวกมันมีลักษณะเหมือนหมีมากกว่า เมื่อเทียบกับไฮยีน่าสายพันธุ์อื่น พวกมันเป็นนักกินซากเป็นหลัก แต่จะล่าเหยื่อขนาดเล็กเมื่อจำเป็น พวกมันมีระบบย่อยอาหารแบบพิเศษ ที่ช่วยให้พวกมันย่อยอาหารได้หลากหลาย รวมถึงกระดูกและวัสดุแข็งอื่นๆ โดยทั่วไปแล้วไฮยีน่าสีน้ำตาลจะอยู่โดดเดี่ยว แม้ว่าบางครั้งจะพบเห็นเป็นกลุ่มเล็กๆก็ตาม พวกเขาใช้การทำเครื่องหมายกลิ่น เพื่อสื่อสาร และทำเครื่องหมายอาณาเขตของตน ไฮยีน่าลายแถบ ไฮยีน่าลายแถบ มีการแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง ซึ่งรวมถึงบางส่วนของแอฟริกาเหนือ ตะวันออกกลาง และบางส่วนของเอเชีย พวกมันมีขนาดเล็กกว่า และแข็งแกร่งน้อยกว่าไฮยีน่าลายจุด ขนของมันถูกปกคลุมไปด้วยแถบข้างลำตัวที่โดดเด่น ไฮยีน่าลายแถบ เป็นสัตว์กินเนื้อ และพืชทุกชนิดที่หาได้ โดยกินเหยื่อหลากหลายชนิด ตลอดจนพืชและแมลง โดยทั่วไปแล้ว จะอยู่โดดเดี่ยว หรืออยู่เป็นกลุ่มครอบครัวเล็กๆ ไฮยีน่าลายแถบมีชื่อเสียงในด้านเสียงร้องที่โดดเด่น โดยจะมีเสียงร้องที่โหยหวนน่าขนลุก ไฮยีน่าอาร์ดวูฟ ไฮยีน่าอาร์ดวูฟ แม้จะมีการจำแนกอยู่ในประเภทไฮยีน่า แต่ก็ค่อนข้างแตกต่างจากไฮยีน่าในสายพันธุ์อื่น และมีขนาดเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นๆ พวกมันชอบกินอาหารที่เป็นแมลงมากกว่า ไฮยีน่าอาร์ดวูล์ฟพบได้ในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ พวกมันมีขนแผงคอที่โดดเด่น บางตัวจะมีแผงยาวไปจนถึงหลังของมัน พวกมันกินมด ปลวกและแมลงเป็นหลัก ไฮยีน่าอาร์ดวูล์ฟแตกต่างจากไฮยีน่าอื่นๆ ส่วนใหญ่เป็นสัตว์สันโดษ พวกมันขึ้นชื่อในเรื่องนิสัย โดยมันจะชอบเลียกินปลวกและมด ตามพื้นดินและตามต้นไม้ ไฮยีน่ามีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ โดยทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ล่า และสัตว์กินซาก พวกมันช่วยควบคุมจำนวนเหยื่อ และกำจัดซากสัตว์ ซึ่งมีส่วนช่วยในการหมุนเวียนสารอาหาร น่าเสียดายที่พวกมันมักถูกนำเสนอในแง่ลบ ในนิทานพื้นบ้าน และวัฒนธรรมสมัยนิยม ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจผิด เกี่ยวกับพฤติกรรม และบทบาททางนิเวศวิทยาของพวกมัน
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ